สวัสดีครับ ผมนายศิวกร ศิริทรัพย์ ม.3/8 เลขที่ 5 ผลงานนี้เป็นการทำงานส่งครูปวริศร ชัยนา วิชาภาษาไทย ประจำปีมัธยมศึกษาปีที่ 3 วันนี้ผมจะมาพูด PODCAST พัฒนาตนเอง เกี่ยวกับนโยบายพรรคเพื่อไทยแจกเงิน 10,000 บาท ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจยังไง อย่างที่เรารู้นั้น พรรคเพื่อไทยได้มีผลชนะการเลือกตั้งในปี พ.ศ. 2566 และพรรคเพื่อไทยนั้นได้จัดตั้งรัฐบาล และได้กำหนดนโยบายเอาไว้ ซึ่งหนึ่งในนโยบายที่ได้กำหนดเอาไว้ คือการแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาท ให้ผู้ที่มีคุณสมบัติครบ 3 คุณสมบัติ ได้แก่ 1. เป็นผู้ที่มีสัญชาติไทย 2. เป็นผู้ที่มีอายุ 16 ปีขึ้นไป 3. ครอบครองบัตรประชาชนตัวเลข 13 หลัก ซึ่งจะเริ่มในวันที่ 1 มกราคม พ.ศ. 2567 หรือนับหลังจากวันเลือกตั้ง 100 วัน และนโยบายนั้นช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจตรงที่ว่า 1. เพิ่มกำลังซื้อของประชาชน การแจกเงิน 10,000 บาท จะทำให้ประชาชนมีกำลังซื้อที่เพิ่มขึ้น ซึ่งจะนำไปสู่การใช้จ่ายที่มากขึ้น และในสินค้าและบริการต่างๆ ทำให้เกิดการหมุนเวียนของเงินในระบบเศรษฐกิจ และกระตุ้นเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศ โดยประชาชนส่วนใหญ่ที่ได้รับเงิน 10,000 บาท มักจะมีแนวโน้มสูงที่จะใช้จ่ายเงินที่ได้รับภายในทันที ไปกับสินค้าและบริการที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต เช่น อาหาร เสื้อผ้า ยารักษาโรค เป็นต้น ซึ่งจะทำให้เกิดการกระจายรายได้ไปยังภาคการผลิตและบริการต่างๆ ของประเทศ การใช้จ่ายของผู้บริโภคที่เพิ่มขึ้น จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในภาคการผลิตและบริการต่างๆ ส่งผลให้เกิดการจ้างงานที่เพิ่มขึ้น และเศรษฐกิจเติบโตมากขึ้น 2. กระตุ้นการจ้างงาน การใช้จ่ายของผู้บริโภคที่เพิ่มขึ้น จะนำไปสู่การจ้างงานที่เพิ่มขึ้น ในภาคการผลิตและบริการต่างๆ เพื่อรองรับความต้องการของสินค้าและบริการที่เพิ่มขึ้น ส่งผลให้เศรษฐกิจเติบโต และสร้างงานใหม่ให้กับประชาชน โดยภาคการผลิตและบริการต่างๆ จะต้องขยายกำลังการผลิตและเพิ่มพนักงาน เพื่อรองรับความต้องการของสินค้าและบริการที่เพิ่มขึ้น ซึ่งจะทำให้เกิดการจ้างงานที่เพิ่มขึ้น จะช่วยสร้างรายได้ให้กับประชาชน และทำให้ประชาชนมีกำลังซื้อที่เพิ่มขึ้น ซึ่งจะกระตุ้นเศรษฐกิจต่อไป กล กลไกการกระตุ้นเศรษฐกิจของนโยบายแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาทของพรรคเพื่อไทย เป็นไปตามหลักเศรษฐศาสตร์มหภาค โดยการเพิ่มเงินในระบบเศรษฐกิจจำนวน 5.6 แสนล้านบาท เพื่อทำให้กำลังซื้อของประชาชนเพิ่มขึ้น และนำไปสู่การใช้จ่ายที่มากขึ้น ในสินค้าและบริการต่างๆ ส่งผลให้เกิดการหมุนเวียนของเงินในระบบเศรษฐกิจ และกระตุ้นเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศ การใช้จ่ายของผู้บริโภคที่เพิ่มขึ้น จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในภาคการผลิตและบริการต่างๆ ส่งผลให้เกิดการจ้างงานเพิ่มขึ้น และเศรษฐกิจเติบโตมากขึ้น โดยข้อดีและข้อเสียของนโยบายมีดังนี้ ข้อดี 1. เป็นการช่วยเหลือประชาชนผู้ที่มีรายได้น้อย และผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเศรษฐกิจโดยตรง 2. ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจโดยเพิ่มกำลังซื้อของประชาชน และกระตุ้นการจ้างงาน ข้อเสีย 1. อาจทำให้เกิดภาวะเงินเฟ้อได้ เนื่องจากปริมาณเงินในระบบเศรษฐกิจจะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว 2. ต้องใช้งบประมาณจำนวนมาก ซึ่งอาจนำไปสู่การกู้ยืมเงินจากต่างประเทศมากเกินไป จนทำให้ประเทศไทยกลายเป็นหนี้ได้ โดยนโยบายที่ได้กำหนดเอาไว้ว่าต้องใช้จ่ายเงินในบริเวณรัศมี 4 กิโลเมตร นับจากบ้านเป็นจุดศูนย์กลาง และเงินดิจิทัล 10,000 บาท จะถูกเก็บไว้ในระบบบล็อกเชน คล้ายกับคริปโตเคอเรนซีและสกุลเงินดิจิทัลต่างๆ เงิน 10,000 บาทนั้นไม่สามารถเปลี่ยนนำมาเป็นเงินสดได้ ยกเว้นผู้ที่เป็นเจ้าของร้านค้า โดยนำเงินไปขึ้นเป็นเงินสดจากการซื้อขายสินค้า การแจกเงิน 10,000 บาท เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงระยะเวลาสั้นๆ และเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่ และสร้างความเป็นอยู่ที่ดีให้กับประชาชน อย่างใดนั้น เงินจำนวน 10,000 บาท เป็นจำนวนที่มากพอสมควร และเราควรใช้อย่างรอบคอบและให้เกิดผลประโยชน์มากที่สุด และคำนึงถึงความจำเป็น อย่าลืมนะครับ ว่าเงินเป็นปัจจัยพื้นฐานของมนุษย์ที่มีความสำคัญมากที่สุด และแล้วการพูด PODCAST ของผมก็ได้จบแต่เพียงเท่านี้ หวังว่าการพูดครั้งนี้จะเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ฟัง และขอบคุณครับที่รับฟังและรับชมนะครับ สวัสดีครับ